สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบมาแล้วค่ะ ก้อย-ตูนพาน้องทะเลสัมผัสพื้นทรายก้าวแรกของลูกสุขใจที่สุด ก้อย-ตูนคุณพ่อคุณแม่สุขใจ เมื่อมีลูกชายเข้ามาเติมเต็มสีสันให้กับชีวิตครอบครัวสำหรับนักแสดงสาวก้อยรัชวินวงศ์วิริยะภรรยาคนสวยของนักร้องคนดังตูนอธิวราคงมาลัยหรือตูนบอดี้สแลมได้พาน้องทะเลวัย1 เดือนมาเที่ยวชมบรรยากาศทะเลจังหวัดภูเก็ตและได้สัมผัสพื้นทรายเป็นครั้งแรกโดยมีพ่อแม่ประคับประคองก้าวแรกเป็นอย่างดีค่ะโดยก้อยได้โพสต์รูปภาพและคลิปวิดีโอบรรยากาศดีๆกับโมเมนต์ที่แสนจะมีความสุขเขียนแคปชั่นว่าไม่มีกระทงให้ลอยลอยทะเลเลยละกันครั้งแรกที่ทะเลได้มาทะเลและเอาเท้าน้อยๆสัมผัสพื้นทรายหนูเก่งมากไม่ร้องเลยสักแอะสงสัยเพราะพ่อกับแม่พามาเที่ยวทะเลตั้งแต่อยู่ในท้องจนหนูชินกับเสียงคลื่นไปแล้ววันที่ 16 เดือน 11 2021 บันทึกไว้ว่าทะเลน้อยของแม่ได้มาเหยียบพื้นทรายเป็นครั้งแรกหน้าหนูดูตั้งใจมากๆครับอยากให้หนูรู้ว่าทุกๆก้าวแรกของหนูจะมีพ่อและแม่คอยประคับประคองแบบนี้ตลอดไปนะ My Sunshine My Happiness งานนี้บุ๋มปนัดดาถึงเข้ามาคอมเมนต์ว่าหนูรู้ตัวไหมว่าเป็นคุณแม่ที่สวยมากซึ่งก้อยได้ตอบกลับว่างื้อพี่บุ๋มเบื้องหลังตาหนูเป็นหมีแพนด้ามากครับนอกจากนี้ยังมีนัทเทพหัสดินเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความเอ็นดูน้องทะเลว่าอุ๊ยเท้าจิ๋วและมีคอมเมนต์อื่นๆอีกว่า Sometimes happiness is so simple and that how it should be ดีใจที่ได้เห็นก้อยและตูนมีความสุขนะครับเป็นต้นค่ะขอขอบคุณอินสตาแกรมราชวินวงศ์และแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารากอสซิบด้วยนะคะขอบคุณค่ะ